สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลินพาเพื่อนๆมาสวนอีกแล้วนะคะ ฟ้าหลังฝนแจ่มใสอย่างนี้เองค่ะ ฝนตกตอนบ่ายๆช่วงนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆบรรยากาศแจ่มใสค่ะ ฟ้าหลังฝน ฝนตกชุกมากช่วงนี้ ตกดีจังเลยค่ะเพื่อนๆต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ บรรยากาศ แจ่มใส อากาศแจ่มใส ฟ้าหลังฝนค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวนเนาะเพื่อนๆ เราทำสวนผสมผสาน พืชอีกหนึ่งอย่างที่เราปลูกไว้ไม่เสียหาย ไม่ต้องการปุ๋ยไม่ต้องการยา ให้น้ำมั่งกินกันทุกครัวเรือนค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรตัวนี้ ทำสวนผสมผสาน ต้องปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ เรามาชมกันเลยนะคะว่าเป็นสมุนไพรอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรหรือเครื่องเทศเราที่เราเอาไว้ต้มยำไว้ทำพริกแกง คือตะไคร้กินกันทุกบ้านค่ะเพื่อนๆ เราทำสวนผสมผสานปลูกไว้ไม่เสียหายมีแต่ได้กับได้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงมีนาเมษาขายดีมาก ขายโลละยี่สิบบาทค่ะ เราทำเป็นกำละหนึ่งกิโลกำละครึ่งกิโล ปลูกไว้ช่วงนี้ก็นู่นเลยค่ะ เดือนมีนาถึงตัดขายได้ช่วงหมดผักใบค่ะเพื่อนๆ ช่วงนั้นคือผักใบเราปลูกไม่ได้หว่านไม่ได้แล้ว เพราะว่าแมลงเพี้ยแมลงเยอะมากแล้วก็แดดร้อนทำไม่ได้แล้วก็ขายพวกนี้ค่ะ ขายพวกตะไคร้พวกข่า เป็นพืชพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นเครื่องเทศหรือเป็นสมุนไพรเราเนาะ ตะไคร้ นี่ค่ะ ถ้าเราให้น้ำช่วงหน้าแล้งเราให้น้ำก็จะหัวใหญ่ขาวยาว ขายให้กลุ่มแม่ค้าทำน้ำยาขนมจีนแล้วก็ลาบก้อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปเขาก็จะซื้อครั้งละสิบบาท นี่ค่ะเพื่อนๆพ่อบ้านปลูกแล้วค่ะ คือมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนปลูกไม่ได้ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ คือปลูกแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่สองเข่ง ปลูกเรื่อยๆค่ะ ปลูกที่ว่างๆตรงไหนก็ปลูกไป เพราะว่าเราตัดขายได้เรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายมาก ตะไคร้ปลูกง่ายมาก ไม่ต้องดูแลอะไรเข้าค่ะเพื่อนๆ ดูแลหญ้า แล้วก็ถ้าหมดฟ้าหมดฝนก็ให้น้ำเข้ามั่ง นี่ค่ะ ตะไคร้นี่แหละค่ะ ปลูกทิ้งไว้ เราทำสวนผสมผสาน ปลูกตะไคร้ทิ้งไว้ไม่เสียหายค่ะเพื่อนๆ นี่พ่อบ้านปลูกไว้เลยสี่แถว แล้วก็จะปลูกอีกค่ะ เพราะว่ามันเหลืออยู่สองเข่ง นี่ค่ะ พ่อบ้านยังไม่ได้ตัดออกอีกหนึ่งกอ แกปลูกรอบล้อมทุเรียนค่ะ แล้วทีนี้แกบอกว่ารากมันดึงกินสารอาหารหนีต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็เลยต้นแคะไม่ค่อยโตเหมือนเพื่อน เพื่อนๆเขาก็ต้นโตละ ก็เลยขุดออกเหลือไว้กอเดียว คงจะเอาไว้กินนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ ไว้กินเองนั่นแหละ เป็นพืชที่ดีมากๆ เป็นพืชผัก เป็นสมุนไพร เป็นเครื่องเทศที่ดีมากๆ ปลูกง่าย แล้วก็ตัดง่ายค่ะเพื่อนๆ ถ้าขานี่เราต้องขุด แล้วก็มาตัดราก แต่อันนี้ตัดแล้วก็ตัดใบ ล้างน้ำ ทำเป็นโล กำละโลละโล ไปขายได้เลยค่ะเพื่อนๆ ได้ขายดีมากฟ้าหลังฝนค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆเลยชะอมก็งามงามเพื่อนๆ ชะอมได้น้ำงามมากเลย นี่ค่ะ ชะอม อันนี้เป็นเครือถั่วพู ถั่วพูนี่เราเคยปลูกตรงไหนเขาก็ขึ้นอยู่ตรงนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ถั่วพู ชะอม ชะพม ชะอม งามมากๆมากับฟอร์จูน ฟอร์จูนก็อยู่กระท่อมน้อยนู่น นู่นน่ะ เสียงแจ้วแจ้วเพื่อนๆ ทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่ดูค่ะเพื่อนๆ เอาไข่เข้ามาวางไว้ตรงนี้ เขาแก่แล้วเขาก็ลูกเขาก็เออตัวหอยน้อยเนาะ ก็จะทิ้งตัวลงไปในวงบ่อ ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง อันนี้มันตายหรือไม่ตายเนี่ยคือมันลอยๆตายหรือเปล่าอ่ะ ไม่ตายมั้งเนาะ พาเพื่อนๆมาชวนยามเย็นค่ะมาสวนยามเย็นค่ะเพื่อนๆต้นผลไม้ได้น้ำ งาม เริ่มงามแล้วค่ะเพื่อนๆ มากับฟอร์จูน นี่แหละค่ะเพื่อนๆบรรยากาศสวน บ้านสวนของเรา พืชผักก็งามอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่แห้งแล้งนานความแห้งแล้งมันหลายเดือนเหลือเกินพอหน้าฝนก็หน้าฝนแค่เดือนสองเดือนแค่กันยากับตุลาพฤศจิกาก็หมดฝนแล้วค่ะเพื่อนๆ ฤดูฝนมีแค่สองเดือนค่ะ พาเพื่อนๆมา ชมพืชผัก แล้วก็ มาดูตะไคร้นะคะ